สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำ skill quest skill คือมันมีมาตั้งนานแต่ผมไม่ได้ทำไง เพราะเราคิดว่าเราเองก็ไม่ได้ใช้อะไร แต่วันนี้เราเริ่มจะมาใช้แล้ว ก็คือตัวนี้นะ skill แก้พิษอ่ะ อันนี้มันจะแก้พิษหมู่นะครับ เนี่ย สร้างพื้นที่ขนาดใหญ่สามารถสลายสถานะผิดปกติทั้งหมด นี่ เชื่องช้าอ่อนแอติดพิษอะไรอย่างเงี้ยมึน มีแก้หมดเลย แล้วก็เราจะต้องไปที่ไหนเมือง หุยหมัน หมัง จินเย่ โซชุน เลือกเอาสักเมืองหนึ่งไม่ใช่สักทางหนึ่ง สักเมืองหนึ่ง นั้นเราก็ไปกันเลย เดี๋ยว ขี้เกียจเดิน วาร์ปเลย เราอยู่ที่ฉางอันนะครับ ขอขายของก่อนแป๊บ จะไปนี่จะออกทำไม ต้องดูส่งตัวนี่ เรา นี่ มีที่ ชินเย่ แล้วก็ หุยหมันเหรอ ไม่รู้ว่าออกเสียงไม่ถูก แล้วก็ โซ่ชุน เนี่ยมันจะมี3เมืองนี้นะครับ เป็น skill ของ กุนซือนะ ผมจะไปโซ่ชุนเหรอ ไม่เอาไม่เอา อยู่เนี่ยแหละเนี่ย ไปที่ ชินเย่ ถ้าเราไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย ถ้าออกไปมันจะมี ขายร้านขาย skill ไม่รู้ฝั่งไหนนะฝั่งนี้ก็มีนี่ร้านตำรา แล้วตำรามันชื่ออะไร ลืมดู นี่นะจำไว้นะตัว B นะ ตัว B ตัว B วู้ อันแรกหรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะใช่ อันนี้แหละ โอเค เห็นป่ะ เราก็มี skill เรียนรู้ คือถามว่า skill เนี้ย ไอ แก้พิษเนี่ย คนเดียวเนี่ย ไอท่าเนี้ย ผมเลยไม่ค่อยสนใจไง ถึงแก้ได้หมดก็แต่ ถ้า เป็น อันนี้นะ โอ้โห ผมต้องใช้เลย นี่ ได้แล้ว skill นี้มันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวลอง เอาอันนี้ โอเค นี่เดี๋ยวดูนะ เวลาเขาไล่นะ ว้าว เป็นไง มันแก้แบบทุกอาการอ่ะ เพราะว่า ตัวผมเนี่ย คือมัน เป็นเหมือนแบบพระบับอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบพวก วิสาดอ่ะ มันเล่นเป็นพระบับแต่ คือเกมเนี้ย มันก็เป็นพระบับแบบยังไง คือจะสู้ก็สู้ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ว่าผมบอกไม่ถูก แล้วเราก็ อัพให้เต็มเลย เอาให้เต็มเลยนะ อ๋อ ตรง skill ไม่ได้ อัพตรงนั้น ตรง skill นี่ อัพเกรดนี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด คือถามว่าทำไมมัน ไม่ได้กิน มานาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไอกินไอพวกแต้ม skill อะ เพราะว่ามัน เหมือนแบบยังไงอะคือเราแค่ buff ให้ไล่ แก้อาการอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นพวก ที่ อย่างสายฟ้าเนี่ย คือมันต้องอัพนะ อันเนี้ยไม่มีเห็นป่ะ เนี่ยหมดแล้วเรากัน แต่อันเนี้ยมันมีไอ้พวกเนี้ยที่ต้องหา ระดับโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยต้องหานะครับ แต่ผมยังไม่รู้ไง เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆแหละ เห็นป่ะระดับ10อะระดับ10แล้วเป็นยังไง แล้วคือถามว่า skill นี้เหรอจะเอาออกไปใช้ยังไง โอ้โหระดับ10มันอยู่นานอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ แล้วคือถ้าเราปล่อยสู้ไปแล้ว เขาจะ ปล่อยเวทเหรอ ลองดูนะ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย เพราะถ้า เรามันใช้ตลอดอย่างเงี้ย ผมก็เอามาใช้ไม่ได้ เพราะเราต้องตีมอน ให้ตายไง เดี๋ยวลองหาก่อน มีมอนไหมอะบอส ระดับบอส ระดับบอส ลงล่างอะ โอเค ลงข้างล่าง ลงข้างล่างดีกว่า ไปข้างล่าง หาตัวลองท่าก่อน คือถามว่าถ้า มันไล่แล้ว ใช้อย่างเงี้ย คือแบบ จะยังไงดีอ่ะ คือถ้าตีบอสใหญ่แล้วเราติดอาการ แล้วจะต้องกดหา skill มาใช้เพื่อใช้เนี่ยนะ ผมถึงจะลองท่าไง เพราะผมเคยใช้ skill เดียวอ่ะ แต่เราจะต้องมากดอะไรเองอย่างเงี้ย มันไม่ตลกนะ เอาไม่มีแล้วเหรอ ตัวเดียวก็ตัวเดียวอ่ะ เราใช้นะ skill ถ้าเรากดใช้ในนี้ใช่ไหม มันจะ ใช้ท่าไปด้วย แล้วนานๆกดใช้เหรอ อ่ะ เอาเวรกรรมตายแล้ว อ๋อ เรากดใช้ ผมก็ลืมไป เรากดใช้ skill แบบว่า auto ใช่ไหม แล้วเราก็ตั้งไว้ แต่เราไม่เอา ไอ้แก้พิษเนี่ยใส่เข้าไป พอ เราตีมอน มันก็จะออก skill พอถ้า ตัวผมติดอาการไม่ว่าตัวไหนผมก็ค่อยใช้ โอเค โอเค ลืมตั้งนานแล้ว ว่าจะใส่ยังไงอะไรยังไง โอเค ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน มันแก้หมดเลยนะ